แจ้งข่าวดีชาวนา คืบหน้าชดเชยข้าวปีสาม ยืนยันชัดเจนโอนชัวร์ ธกส.โอนเงินงวดแรก เช็คจ่ายเงินเข้าบัญชีวันไหนสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ทั่วประเทศก็มาพบกันในวันที่
นะคะ
ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาถึงเงินของพ่อแม่พี่น้องชาวนาที่รอคอยกันอยู่นะคะ ซึ่งทางช่องก็เกาะติดความคืบหน้าให้นะคะ หลังจากที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.ได้มีการอนุมัติเงินออกมาแล้วนะคะ สำหรับเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่หนึ่ง กำหนดวันจ่ายเงินชัดเจนออกมาแล้วค่ะว่าธกส.นะคะ จะโอนเข้าบัญชีธนาคารวันไหนให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังพร้อมๆกันนะคะ ซึ่งนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเท่าที่ทุกคนทราบนะคะ ท่านก็ออกมายืนยันนะคะกับเรื่องนี้ด้วยตนเองค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารการจ่ายเงินของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกกลุ่มค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ อัปเดตเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่หนึ่ง อธิบดีกรมการค้าภายในแจ้งนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยหลังทวงยิกนะคะ เมื่อไหร่จะจ่ายเงิน ซึ่งเผยนะคะ สั่งธกส.แล้วจ่ายเงินเข้าบัญชีชาวนาไม่เกิน เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สุดในวันที่
ล่า
ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็ได้เปิดเผยนะคะว่าร้อนใจและเข้าใจความทุกข์ของชาวนาก็ไม่รอช้านะคะ หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ประชุมเสร็จสิ้นไปเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาก็รีบโทรหาคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ทันที ซึ่งความคืบหน้าการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวงวดที่หนึ่งจะสามารถจ่ายได้วันไหนจะได้แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องชาวนาทราบชาวนาทุกข์ร้อนใจโทรหาผมทั้งวันว่าเมื่อไหร่จะจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวสักที
วันนี้นะคะ
ผมก็ตัดสินใจโทรหาสายตรงไปที่มือถืออธิบดีทันที ซึ่งอธิบดีได้แจ้งว่าจะจ่ายงวดหนึ่งก่อนไม่เกินวันอังคารที่ เก้า พฤศจิกายนนี้แน่นอน ตอนนี้กำลังประชุมทำงานอยู่ และเมื่อเสร็จจากการประชุมแล้วอธิบดีได้รับปากว่าจะทำหนังสือเวียนให้กับนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยสามารถแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับชาวนาทั้งประเทศที่เกี่ยวข้าวก่อนในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็หวังว่าจะเป็นไปตามที่รับปากไว้ ทางด้านคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประกันรายได้ข้าวงวดที่หนึ่งลงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเกษตรกรที่เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะใช้ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดดังนี้หอมมะลินะคะ
ข้าวเปลือก
หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบสี่จุดสองสาม สตางค์ต่อตันชดเชยตันละ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด สตางค์ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า สตางค์ต่อตันชดเชยตันละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดสองห้า สตางค์ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด สตางค์ต่อตันชดเชยตันละ หนึ่งพันห้าสิบสองจุดหนึ่งสาม สตางค์ข้าวเปลือกเจ้า แปดพันหกสิบห้าจุดสามแปด สตางค์ต่อตันชดเชยตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่จุดหกสอง สตางค์ข้าวเปลือกเหนียวนะคะ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสองจุดห้าสาม สตางค์ต่อตันชดเชยตันละ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด สตางค์พ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะชาวนานะคะสำหรับรอบที่หนึ่งงวดที่หนึ่งนะคะก็เตรียมรอรับเงินเข้าบัญชีกันได้เลยค่ะก็คุณปราโมทเจริญสินนะคะก็ชัดเจนแล้วนะคะยืนยันว่าไม่เกินวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะพ่อแม่พี่น้องชาวนาจะได้รับเงินแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับงวดต่อไปนะคะก็รอติดตามวันจ่ายเงินได้เลยค่ะทางช่องจะนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ